เดี๋ยวมาดูการซ่อมทีวี LG เครื่องนี้นะครับทีวี LG ซ่อมบ่อยมาก เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ 21 FB 3AB นะครับ 21 นิ้วนะครับ ตัวนี้ซ่อมบ่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้บ้าง เครื่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับข้างในนะครับ ฝุ่นก็เยอะอยู่ มีขี้กงขี้เกียจอะไรเข้ามานะครับนะ เอาหลุดออกมาเบิดซะเอา นะครับ เป็นแบบนี้ สวิตช์แจ๋วมากนะครับ เวลาเปิดดังอีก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 เนี่ยฟังเสียงนะเพื่อน ทรานซิสเตอร์ฮอลคงไปแล้วล่ะนะครับ แต่เสียงของ Switching Power Supply พยายามทำงานนะครับฟังครับ นะครับ ดังกิ๊ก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 เบาๆนะเพื่อน โทรศัพท์อาจจะ เสียงมันอาจจะยังไม่ มันอาจจะไม่แรงขนาดนั้นนะ วงจรไม่เคยซ่อมนะครับลายวงจรไม่เคยซ่อมไม่เคยบัดกรีนะครับ เท่าที่มองนะครับ เดี๋ยวมาดูทรานซิสเตอร์ฮอลกันหน่อยนะครับ ไปยังอยู่ไหมนะครับเพื่อน โอ้ยขี้เกียจก็ได้ ขี่มัน <laughs> นะครับ ก่อนที่จะจับจะบายดูไฟ300ค้างเปล่าไฟ300ค้างนะครับ ไฟ300ค้างแล้วก็จะลดลงเรื่อยๆอยู่เอาออกก่อนนะเพื่อนเอาหลอดไฟมาเอาออกก่อนนะครับเผื่อเราจับเราบายมันจะได้ไม่ดูดเรา นะครับช่างวิทย์ เลิงนกทากำลังซ่อมทีวี ยี่ห้อ LG เช่นเครื่อง CW81A นะครับอาการเปิดแล้วเสียงดังกิ๊กกิ๊กทำให้เปิดเครื่องไม่ติด ช่วงนี้อันดับนี้ดูทรานซิสเตอร์ฮอ นะครับโอเคนะครับถ้าทรานซิสเตอร์ฮอดูมิเตอร์ผมก่อนดูมิเตอร์ผมนะครับขึ้นอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้วัดสลับขานะครับระหว่างขา C กับขา E ของทรานซิสเตอร์ฮอนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้ขึ้น2ครั้งแบบนี้นั่นหมายความว่า ในส่วนของทรานซิสเตอร์ฮอมีการช็อตอยู่แต่ช็อตในส่วนทรานซิสเตอร์ฮอหรือในส่วนของตัวไหนนี่ไม่รู้แต่ว่าต้องถอดทรานซิสเตอร์ฮอออกมาดูก่อนนะครับ แต่ก็แน่ๆแล้วล่ะทรานซิสเตอร์ฮอนี่มีโอกาสเสียสูงมากแล้วนะครับ มันเป็นแบบนั้น ทรานซิสเตอร์ฮอมันต่อตรง นี่นะครับขาไฟแบกขานี้นะครับต่อมานี่เป็นขา C นะครับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันช็อตลงกาวแล้วเนี่ยมันก็ดึงไฟจากภาคจ่ายไฟนะครับดึงลงกาวไปด้วย แล้วทีนี้เสียงที่มันดังกิ๊ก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 เนี่ยมันก็มาจาก switching power supply ซึ่ง switching power supply พยายามสตาร์ทเพื่อที่จะทำงานนะครับแต่สตาร์ทแล้วทำงานไปไม่ได้มันก็เลยดังแก๊กแก๊กแก๊ก มันเป็นแบบนั้นนะครับในเครื่องรุ่นนี้กำลังซ่อมอยู่ณเวลานี้นะครับเพื่อนเห็นไหมครับ คือเดี๋ยวนี้ก็จะถอดทรานซิสเตอร์ฮอออกมานะครับ หน้าหนาวครับแต่ว่าวันนี้อากาศร้อนมากเลยเพื่อนเอ้ย มันชักจะไม่เข้าท่าสักเท่าไหร่นักนะครับ โอ้นี่การถอดก็ลำบากเหมือนกันนะนี่นะ <laughs> นี่ครับ มันหลายหลายจุดให้ดูดนะ ขาทรานซิสเตอร์ก็3ขาแล้ว ยังไม่มีขา sink ระบายความร้อนอีกเนี่ยซึ่งเป็นขาขนาดใหญ่เราต้องแช่ในส่วนของหัวแรงให้มันร้อนด้วยนะครับมันถึงจะละลายได้เนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับ มันเป็นแบบนั้น โอ้โห ดูนะว่ามัน จะเสียเฉพาะทรานซิสเตอร์ฮอล หรือว่าเสียที่ C damp หรือว่าจะเสียที่ไฟแบกด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่กล่าวมา3อันเนี่ยมันทำงานร่วมกันมันเป็นสาเหตุใหญ่ๆหลักๆของการเสียนะครับนะ นี่ก็คือทรานซิสเตอร์ฮอลนะครับ ทรานซิสเตอร์ฮอลตัวนี้เบอร์ อะไรวะเนี่ย เบอร์อะไรวะเนี่ย เบอร์อะไรก็ช่างหัวมัน ค่อยดูทีหลัง <laughs> อุ้ยเบอร์เป็นไงมาดูกันก่อนนะครับเสียไหม โอ้ยเสียจริงนะเพื่อน เสียจริงๆมันแย่มาก โอเคครับทีนี้ มันจะมี R fill อยู่ตรงนี้ซึ่งมันอาจจะร้อนมากนะเพื่อนนี่ R fill นะครับนะ FR 403ตัวนี้ขาดหรือเปล่าไม่ขาดนะครับ เอาถ้าตัวนี้ขาดมันก็ไม่ดังอีกเลยเนาะเพราะมันไม่ดึงถูกดึงนะครับ โอเคเลยทีนี้การตรวจซ่อมต่อไปก็คือมาดู C damp นี่เพื่อนอย่าลืมมาดู C damp เนี่ยตำแหน่ง C14 เนี่ย C414 นี่เป็น C damp ของวงจรนี้นะครับ C damp ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันขาดเนี่ยมันก็ทำให้ทรานซิสเตอร์ฮอทำงานผิดพลาดแล้วมันก็ทำงานที่ความถี่สูงเกินที่มัน รับได้มันก็พังเหมือนกันทรานซิสเตอร์ฮอถ้าเกิดว่าเพื่อน ดูแล้วมันขาดเนี่ยเพื่อนก็อย่าลืมดู C ตัวนี้ด้วยนะค่าของมันก็คือ772 772นะครับนะ772เนี่ยมันต้องมีจริงๆแล้วมันต้องมีมิเตอร์นะครับมิเตอร์วัด C นะครับนะ ในกรณีที่เพื่อนไม่มีมิเตอร์วัด C มิเตอร์ธรรมดาเราเนี่ยนะเว้ย นะครับนะตั้งคูณ 10K มันขึ้นจะลงนะขึ้นแล้วก็ลงนะดู โอ้ยมันได้อยู่นี่ เนี่ยเห็นไหมครับดึงดืดอยู่ ดึงดืด ดึงดืดเห็นไหมถ้าดึงดืดแบบนี้ C ตัวนี้ไม่ขาดแต่เราไม่รู้ค่าความจุมันเพราะว่ามิเตอร์พวกนี้มันวัดค่า C ไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเราต้องหามิเตอร์ที่มันวัด C ได้มาวัดดูนะเพื่อนเอ่ย ต่อจากนั้นนะครับต่อจากนั้นเดี๋ยวมาวัดดูไฟเลี้ยงวงจรก่อนดีกว่านะครับ เพื่อให้ เกิดการง่ายในการที่เราจะมาวัดไฟในตรงนี้เราต้องใช้มิเตอร์แบบที่เป็นตัวเลขนะครับนะ ไปไหนวะเนี่ยมิเตอร์เป็นตัวเลขใครเอาไปวะเนี่ย ใครไปวะ ไม่มีใครเอาไปนะครับเพราะผมทำงานคนเดียว ไม่เป็นไรนะครับใช้มิเตอร์เข็มเราเนี่ยง่ายดี เดินหานั้นอันนี้วุ่นวายสายผง นะครับเราตั้งมิเตอร์250โวลต์ DC แบบนี้จิ้มเข้าไปจุดนี้เลยนะครับนะตรงขา C ของทรานซิสเตอร์ฮอ ถามว่าใส่ C damp ไหมใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่ช่วงนี้ไม่มีทรานซิสเตอร์ฮอไม่มีผลเสียบปลั๊กเข้าไป นั่นไงไฟ110โวลต์ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเกี่ยวกับภาคจ่ายไฟภาคจ่ายไฟทำงานได้ดีสมบูรณ์แบบมาก โหลดไฟดูสักหน่อย เฮ้ยทำไมไม่ติดวะ ติดแล้ว ไหนไหมติดแล้วไม่มีปัญหาครับภาคจ่ายไฟทำงานได้ทีนี้ก็ อะไรต่อใส่ทันเตอร์ฮอสิทีนี้ใส่ซีแดมกลับคืนเข้าไปใส่ทันเตอร์ฮอจบข่าวทำได้ก็ทำได้ทำงานได้ก็ทำงานได้ถ้าทำงานไม่ได้ก็มาดูพวกนี้พวกนี้พวกนี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุ นะ จัดไปครับทีนี้เดี๋ยวผมใส่ทันเตอร์ฮอก่อน เบอร์อะไรก็ยังไม่รู้เลยไม่ได้อ่านเลย แต่มีอยู่ <laughs> นี่ครับเพราะว่ามันได้ซ่อมบ่อยนะเพื่อนมันก็เลยสำรองไว้นะครับ เพื่อนก็คงเหมือนกันเลยครับ ช่างท่านใดที่ ได้ซ่อมบ่อยๆหน่อยนะครับทันเตอร์พวกนี้ก็ซื้อมาไว้นะครับเพื่อนโอเคนะครับเดี๋ยวใส่ทันเตอร์ฮอก่อนเดี๋ยวมาดูว่าทำงานได้ไหมง่ายมากเลยเนี่ย ทันเตอร์ฮอตัวนี้ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเลยนะเพื่อนนะดูนะครับนี่เห็นไหม <laughs> เจ๋งจริงครับตัวเล็กมาก เนี่ย size mini size สุดยอดนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ เพื่อนก็อย่าลืมนะครับ ทาซิลิโคนด้วยเวลาจะใส่ทันเตอร์ฮอ มันจะได้ช่วยระบายความร้อน การงานแต่ละอาชีพนี่นะเพื่อนนะ มันก็สุดยอดอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่บางท่านก็มองหาอาชีพเสริมอยู่นะครับที่พอที่ทำได้ก็นี่แหละครับ ช่างซ่อมทีวีนี่แหละ นะครับ คือหนึ่งครับลงทุนน้อยนะครับ ช่างซ่อมทีวีลงทุนน้อย เพียงแต่มีหัวแรงมีมิเตอร์ มีตะกั่วบัตรกรีอะไรหาล้อซื้อเอาแถวบ้านได้เหมือนกันนะครับ มันเป็นแบบนั้นลงทุนน้อยนะพูดถึงนะครับ คือไอ้พวกไอ้เครื่องมือหนักๆไอ้ มันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เนี่ยเพียงแต่ว่ามีมิเตอร์พวกหัวแรงพวกอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วนะครับ ลงทุนน้อยอยู่นะครับก็เหมาะสำหรับเอาไปทำเป็นงานอดิเรกเหมาะสำหรับ ซ่อมให้เพื่อนบ้านซ่อมไปซ่อมมา รายได้เลยงานประจำไปก็มีบางคนก็เซาเฮ็ดงานประจำเลยครับ <laughs> รายได้ วันนี้ก็2งานวันหน้าก็2งานวันหน้าก็3งานเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยเอาไปเอามาของห้างของเพื่อนๆในหมู่บ้านเต็มลานเต็มบ้านไปเลยไม่ไปทำงานไปไม่ได้เพราะว่าทำงานกลางคืนเนี่ยเลิกงานมาก็มาทำให้เพื่อนบ้านครับ ทำไปทำมา เขาไล่ออกจ้อยต้นสังกัด กลายเป็นช่างซ่อมทีวีก็มี <laughs> เป็นแบบนั้นก็มีนะครับ มันมีหลายแบบหลายอย่างนะครับอาชีพนะครับเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บางทีบางครั้งมันก็จากงานอดิเรกกลายเป็นอาชีพได้ก็มีเลยเล่าสู่เพื่อนฟังแล้วก็ช่างวิทย์แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตรวจซ่อมต่อไปนะครับ เสริมสร้างทักษะ นี่คืองานที่ช่างวิทย์ทำนะครับแล้วก็พอที่จะเป็น วิทยาทานให้กับเพื่อนได้นะครับก็มีแค่นี้ครับผมทำอะไรสู่สังคมได้ไม่ค่อยมากนะครับ ช่วยเหลือกู้ภัยก็งั้นๆแหละครับ มันไม่เท่าไหร่กันนะครับเอาอย่างนี้นะครับดีที่สุดละเพื่อนๆก็ ดูไปนะครับเอาไปสร้างเป็นอาชีพได้ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆทำไมขามันดำๆมาเลยวะไอ้ซีเวอร์ ช่างมันเนาะเพื่อน <laughs> ว่ากันไป โอ้ย test เครื่องเสียงระบาด มันจะมีนักการเมืองมาโฆษณาอยู่นี่ครับ โอ้ย test one test two อยู่เนี่ย ห่างจากนี่ไปประมาณ300 เมตร จริงๆน่ารำคาญนะพูดถึง test one two test one two อยู่นั่น แต่เวลามันมาพูดนะเพื่อนนะแต่เวลามันมาพูดประกาศสวัสดีครับพี่น้องว่าสันบอกภาษาอีสานเวลาย่ำมันร้องเครื่องเสียง one two one two โอ้ยหามเลย ไม่รู้เรื่องไอ้พวกนี้อย่าไป one two กับมันนะครับ อย่าไอที่บ้านเขา โอเคครับ5 โวลต์นะเพื่อนเนี่ย5 โวลต์ ถือว่าวงจรทำงานได้ทีนี้เป็นไงบ้างล่ะ5 โวลต์นี่จากไส้ฮีเตอร์นะเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันดีกว่า มาได้เลยครับนะ ปัญหาคืออะไรบ้างไม่เต็มจอด้านบนนิดหน่อยผมคงจะไปแก้ภาคเวอร์นิดหน่อยนะครับนิดเดียวนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าหลักใหญ่ใจความมันเป็นแบบนี้ครับวิธีการเช็คเป็นแบบนี้ครับเพื่อน สีออกมาไม่สวยเป็นพื้นแดงเลยปรับ white balance นิดหน่อยนะครับก็น่าจะสวยงามแล้วโอเคนะครับนี่ก็คือหลักใหญ่ใจความนะครับก็คือทรานซิสเตอร์ฮอเสียก็สามารถที่จะทำให้เครื่องไม่ติดได้เหมือนกันแล้วก็ดังอีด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 ไอที่ดังอีดอีดเนี่ยมาจาก switching power supply นะครับที่ มันกลุ่มทำงานนะครับนะกลุ่มเฮ็ดงานอยู่จะไปนะครับมันเป็นแบบนั้น โอเคนะครับแนวทางการตรวจเช็คเป็นแบบนี้นะเพื่อนเอยแล้วก็สีไม่สวยผมก็คงจะต้องไปทำต่อไปก็คือตัวนี้ก็คือหลักใหญ่ใจความคืนเปิดไม่ติดพอเปิดติดแล้วก็ว่ากันไปนะครับในส่วนของการปรับ white balance เข้า service mode นะครับแล้วก็ภาพไม่เต็มจออาจจะใช้ service mode ดึงขึ้นหรือว่ามันอาจจะมีตัวเสื่อมในที่ภาคเวอร์นะครับถ้ามีเรื่องถ่ายต้องจากไปนะพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่ไหวละนะครับ ต้องไปทำงานก่อน แล้วก็รีบทำงานให้เสร็จนะครับเพื่อที่จะหาอยู่หากินในรูปแบบของช่างวิทย์ต่อไปนะครับแนวทางจัดไปนะเพื่อนพอแค่นี้ก่อนเก็บรายละเอียดคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ